สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 12 ของรายการแล้วนะครับ ในลำดับแรกเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านนะครับเพราะแทบทุกสถานีเลยในพื้นที่เริ่มมีการลดลงของระดับฝุ่นละออง PM2.5 นะครับเนื่องจากเมื่อวานมีฝนตกในหลายพื้นที่ซึ่งตรงนี้เป็นตัวช่วยอย่างดีที่ทำให้ระดับของฝุ่น PM2.5 ในหลายพื้นที่เริ่มลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและเมื่อเราไปดูสถานการณ์ที่พื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสานบ้างกันนะครับในหลายพื้นที่ของ2พื้นที่ดังกล่าวนั้นแนวโน้มสถานการณ์ก็เริ่มลดลงเช่นเดียวกันนะครับและในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ก็ยังคงดีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับและเมื่อเราไปดูแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้ากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นแนวโน้มสถานการณ์จะดูดีขึ้นต่อเนื่องอย่างมีนัยสำคัญนะครับสืบเนื่องจากลมที่ค่อนข้างแรงขึ้นซึ่งตรงนี้จะช่วยทำให้ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่สะสมในพื้นที่นะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือและพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับแนวโน้มของสถานการณ์เริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงต้นฤดูหนาวอย่างนี้นะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เรายังคงต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับดังที่ในหลายๆ episode ที่เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอนะครับ2วิธีนะครับง่ายๆที่เราพูดกันอยู่เสมอนะครับวิธีแรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลที่เราขาดไปเลยไม่ได้นะครับและวิธีที่2นะครับที่เราพูดกันอยู่เสมอเราต้องเริ่มแล้วนะครับการลดการเผาในที่โล่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะขาดไปเลยไม่ได้ต้องเริ่มกันแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและสุดท้ายนี้นะครับยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่น้องประชาชนนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆจากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้รับทราบข่าวสารและสาระสำคัญดีๆเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับกลุ่มเสี่ยง แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ